ข่าวลือร้อนแรงที่ทุกคนกำลังรอคอย บัตรทองกำลังพลิกโฉมการรักษามะเร็งหญิงด้วยนวัตกรรมสุดล้ำ แต่เดี๋ยวก่อนอย่ารีบพลาดรายละเอียดสำคัญที่อาจเปลี่ยนชีวิตผู้ป่วยนับพัน มาดูกันว่าการใช้เทคโนโลยีพิมพ์สามมิติในการรักษาโรคร้ายนี้จะส่งผลอย่างไรต่อผู้หญิงไทยที่กำลังต่อสู้กับโรคร้ายแรงนี้คุณพร้อมที่จะสำรวจความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่อาจทำให้การรักษาเป็นไปได้มากขึ้นหรือยัง สาธารณสุข https://www.bangkokbusiness.com/category/health/public-health 13 ตุลาคม 2025 เวลา 13:49 น.ในช่วงเวลาที่เทคโนโลยีทางการแพทย์กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วบัตรทองหรือระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ได้ประกาศข่าวดีสำหรับผู้หญิงไทยที่เป็นมะเร็ง โดยคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บสปสช.ได้เห็นชอบให้เพิ่มบริการทางการแพทย์ขั้นสูงใหม่นั่นคือการรักษาด้วยรังสีรักษาระยะใกล้โดยใช้เครื่องมือใส่แร่ที่ผลิตด้วยเครื่องพิมพ์3มิติ 3D Printing สำหรับผู้ป่วยมะเร็งหญิงใน 5 กลุ่มโรคสำคัญ โดยตั้งเป้าหมายให้สามารถรักษาผู้ป่วยได้ประมาณ 100 คนต่อปี เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงความหวังในการฟื้นฟูสุขภาพ ได้อย่างเท่าเทียม นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้เปิดเผยในที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บสปสช.ครั้งที่ 10 2568 ว่าวาระสำคัญในการประชุมครั้งนี้คือการพิจารณาเพิ่มบริการรังสีรักษาระยะใกล้ด้วยอุปกรณ์ใส่แร่ด้วยเครื่องพิมพ์3มิติ 3D Printing สำหรับผู้ป่วยมะเร็งให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง 30 บาท และได้อนุมัติงบประมาณสำหรับปีงบประมาณ 2569 จำนวน 1.26 ล้านบาท เพื่อดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพสปสช.จะ ต้องจัดทำหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนรวมถึงวิธีการและเงื่อนไขสำหรับการเบิกจ่ายค่าบริการแก่หน่วยบริการต่างๆ นอกจากนี้ยังต้องตั้งระบบติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่องเพื่อรายงานผลกลับไปยังคณะกรรมการและเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาบริการทางการแพทย์ขั้นสูงให้ก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นการรักษาด้วยวิธีนี้เรียกว่ารังสีรักษาระยะใกล้ Brachytherapy ซึ่งเป็นวิธีการใช้สารกัมมันตรังสีที่เป็นมาตรฐานในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งทางนรีเวช โดยมักใช้ร่วมกับการฉายรังสีภายนอกและเคมีบำบัดลองนึกภาพดูว่าสารรังสีนี้ถูกนำไปใส่เข้าไปใกล้หรือภายในก้อนมะเร็งโดยตรง ซึ่งต่างจากวิธีฉายรังสีทั่วไปที่ส่งรังสีจากภายนอกความพิเศษของเทคโนโลยี 3D Printing คือช่วยสร้างเครื่องมือใส่แร่ที่เหมาะสมกับร่างกายของผู้ป่วยแต่ละคนได้อย่างแม่นยำทำให้พลังงานรังสีไปถึงจุดที่ต้องการได้ตรงเป้าแม้ใน ตำแหน่งที่เข้าถึงยากสุดท้ายแล้วก้อนมะเร็งจะหดเล็กลงและผู้ป่วยจะได้รับการรักษาที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นยกตัวอย่างเช่นหากเปรียบกับการยิงธนูธรรมดาการรักษานี้ก็เหมือนมีเครื่องมือช่วยปรับทิศทางและความแรงให้แม่นยำสุดๆเพื่อไม่ให้กระทบเนื้อเยื่อรอบข้าง ข่าวที่เกี่ยวข้อง มะเร็งสตรี รู้ก่อนรักษาไวมีโอกาสหายป้องกันได้คุณภาพชีวิตดี https://www.bangkokbusiness.com/health/well-being/1128293 การจัดการสุขภาพทางเพศแบบบูรณาการในผู้ป่วยมะเร็งทางนรีเวช https://www.bangkokbusiness.com/health/well-being/1169879 ขยายสิทธิการรักษามะเร็งผู้หญิง 5 กลุ่มโรค ปัจจุบันเทคโนโลยีนี้ยังมีให้บริการเฉพาะที่โรงพยาบาลศิริราชเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย โดยหน่วยรังสีรักษาภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจากประสบการณ์การรักษาที่ผ่านมาพบว่าวิธีนี้ช่วยเพิ่มอัตราเอาชนะโรคร้ายและผลลัพธ์ทางการรักษาที่น่าพอใจอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามบสปสช.จึงตัดสินใจนำเข้าสู่ระบบบัตรทองเพื่อให้ผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชทั่วประเทศไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายและสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยนี้ได้อย่างเสมอภาคโดยบริการนี้เป็นหนึ่งใน2รายการใหม่สำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการอนุมัติพร้อมกับการรักษาด้วยรังสี3มิติที่ใช้เครื่องเร่งอนุภาคอิเล็กตรอนด้วยระบบภาพนำวิถีด้วยคลื่นแม่เหล็กรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวนายแพทย์จเด็จธรรมธาอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอธิบายเพิ่มเติมว่าผู้ป่วยมะเร็งที่ถือสิทธิ์บัตรทองในกลุ่มโรคที่ได้รับการคุ้มครองด้วยบริการนี้มีทั้งหมด 5 กลุ่มได้แก่มะเร็งปากมดลูกมะเร็งเยื่อบุมดลูกมะเร็งช่องคลอดมะเร็งปากช่องคลอดและมะเร็งรังไข่สปสช.วางแผนที่จะดูแลผู้ป่วยประมาณ 100 คนต่อปีโดยใช้งบประมาณจากงบบริการกรณีเฉพาะสำหรับปีงบประมาณ 2569 ในรูปแบบการจ่ายเหมาจ่ายรายปีให้กับโรงพยาบาลศิริราชเพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพสูงสุดและผู้ป่วยได้รับการดูแลที่ดีที่สุดแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายข้อถกเถียงในขณะที่หลายคนอาจเห็นว่าการขยายสิทธินี้เป็นก้าวใหญ่แต่บางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องจำกัดให้เฉพาะโรงพยาบาลศิริราชหรือว่าใช้งบประมาณจำนวนนี้คุ้มค่าหรือไม่เมื่อเทียบกับจำนวนผู้ป่วยที่อาจต้องการการรักษามากกว่านี้และนี่อาจเป็นโอกาสที่จะถกเถียงว่าระบบบัตรทองควรเน้นการป้องกันอย่างเดียวหรือไม่หรือควรลงทุนในเทคโนโลยีรักษาเช่นนี้มากขึ้นอย่างไรก็ตามสปสช.ย้ำว่าการดูแลสุขภาพผู้หญิงไทยเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดโดยเฉพาะในด้านการป้องกันเช่นการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกสำหรับหญิงไทยอายุ 30-60 ปีและการให้วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก HPV แก่นักเรียนหญิงและนักศึกษาหญิงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่กำลังต่อสู้กับโรคร้ายแล้วสปสช.ยังคงมุ่งมั่นที่จะยกระดับสิทธิประโยชน์ให้เข้าถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูงได้โดยไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะการรักษาระยะใกล้ด้วยเครื่องพิมพ์3มิติที่เพิ่งได้รับอนุมัติซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาชนะโรคและปรับปรุงคุณภาพชีวิตได้อย่างเห็นได้ชัดการขยายสิทธิประโยชน์ในครั้งนี้จะทำให้ผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชได้รับการดูแลด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุดอย่างเสมอภาคและเพิ่มโอกาสในการรักษาให้ดียิ่งขึ้นเลขาธิการสปสช.กล่าวสรุปคุณคิดอย่างไรกับการพัฒนานี้มันเพียงพอที่จะแก้ปัญหาการเข้าถึงการรักษามะเร็งในประเทศไทยหรือไม่หรือว่าคุณเห็นด้วยกับมุมมองที่ว่าควรมีการกระจายบริการไปยังโรงพยาบาลอื่นๆเพื่อให้ครอบคลุมมากขึ้นและสำหรับผู้ที่อาจเห็นว่าใช้งบประมาณมหาศาลคุณคิดว่ามันคุ้มค่ากับชีวิตที่รอดหรือไม่แชร์ความเห็นและข้อโต้แย้งของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างสร้างสรรค์นะครับ